ตรงนี้เหรอ คือว่ามัน
มันหลายตัวที่มันอะไรอยู่
คนละตัวตัวนั้น
นี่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 เห็นหรอ
ไปหาตัวเลย เฮ็ดห้องแห้งนั้นเฮ็ดติด ออก
เรียบร้อย
มาเดี๋ยวนึง
มันออกตัวหานี่ทุกคน
เอ้านอกแห
เอาแล้ววะ อยู่ข้างนอกนี่ เออ
มันมันไปหาเป็นมันมันอยู่นี่
อืมไปว่า
ไปว่ามีปลา
ไปว่ามีปลาปลานี่นะ ไอ้
มัน
ตัวหน่อยคือจะคุ้มคักเสียอยู่นี่ โว้ยบ่แม่นเด้อ
ไฟจวดตัวนี้สำนีเหนื่อยไอ้กลับรถ เรื่องไฟจะจวดปะเดิน
ใครใครก็ปีก่อนอยู่ดอกบ่จอยคักปานใด
ผีก่อนมีตัวงามดิ
ว่า
อ้วนผมนี่ผีก่อนนั่น อีพีซีไปกดบ่ได้มันถือแห
โอ้
คอกลับเลย ปลาดุกหน่อยก็บ่คอ
ศูนย์อีกแล้วบ่อยู่นี่
โอ้ยจ่อย
นั่นอุ้ย
หมุนออกมาจับหัวบ่อยู่เลย โอ้ย
โอ้ยเอาเอาไหมเอาไหม
ตัวใหญ่จ่อย
นั่น
จำบวกเลยดอก จำจำขนาดไหนบ่ จำขนาดมันไหนบ่ แต่ว่าตัวนี้มันเยกว่าตัวนี้ผมสองกำหนึ่งกัน
อืม
แต่ว่าทำแขนได้ตัวนั้นตัวออกเด้อ
โอ้ยน้ำเปื้อน
นี่ก็ยาคุณวุยวุยขึ้นไปเลย
ออกว่าอะไรเฮียอยู่
จักแล้ว เอ้ยมันสูงโผ โอ้ย
นี่ละให้ก่อนนะท่าน
อืมเอางุ้มใส่ฟังรถ
ไพ่ตัวนี้หรือไพ่
เต็นลง อืม ดีอยู่ในแกนนะ
ติดตีนหมดให้ เป็นนั่นเลย
อืม
คนน่ะ
ขึ้นอีกแล้ว
มันเป็นยังไง มันใช่ติดตีน มันเขียน มันบ่ลม ติดตีนเนี่ย เรียนเห็นไหมมันเตียน ที่ตีหมดเลยมัน เรียนมากต่ำ
โล
เฮ้ย
สองกับ
ทันวะเนาะ
โอ้ยจิกกินแล้วปานนี้สิไปเส
จิกแล้ววะตินฮะฮะ
แล้วจิกอ้อมมาดิ
อืม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ขาด
ฮะ
ไม่ใช่เหรอเห็นแต่นี่
เสียงอย่างคือดังปุดรวดมัน
เห็นแต่ปลานิล
เรื่องปืนตัวนี้นี่เหรอ
ฮะ เสียงอย่างดังปุดมัน
ไม่ใช่
อยู่ว่าหันนี่แหล้ว
จักเหรอ
แหขาดบ่
บ่นะ
เออแค่ขาดสองโลแล้วบัดนี้จากโลนึงสองโลเลย
ไม่ใช่เหรอ จับบ่อยู่เลยมั้งบ่ใหญ่ ตัวเต้นมันนั่น
มาให้ปัน
โอ้มันลม มันมีแต่ขี่มันเพิ่น เรียนกับไฟ้
โอ นั่นแหละเป็นดอกต้นหน่อย
มา
ให้บึ้มบึ้มปัน
น้อยนังจับมันอยู่ มันแขนจิ้วอยู่นี่ ไม่ใช่เลย มามาสะดุดอยู่หั่นสะดุดปลานิ่นตัวหาน่ะ แล่นเข้ากลาง
ส่วนกบอยู่
มันจะเตะหยาเนาะ
มันต้องสองคน
สองคน
เอา
ลากเขาแก่เขาแก่
ลากเขาลากเขาเลย
อืมจะเอาลักไปตั้งไว้ โยงไว้เลยย่างลากรถ
นี่มัน
ว่าสำแขนนั่นว่าสิเรียนดีแท้ โล
โมดบ่พอแล้ว
แลนปันนี่
แล่นไม่ใช่หรอ
ได้แต่รูปบ่อยู่นี่
อืม
ลูกถึงปลายหางมันมามาสำแขน มาขี้ควันนั่นนี่มัน
เรา
ต้องซ้ายแถวนี้อยู่ใส่อีกบ่หนึ่งบ่หนึ่ง
ฮะ
ต้องซ้ายแถวนี้
ร้านนึงกันเนี่ย เอียนหลายเด่นนั่นน้องเอียนหลาย
น้องผู้ใด
น้องน้องอยู่นี่แหละ
น้องตูนี่
อืม
คือบ่ได้ไปตึงนี่เดียว
มันแห้งแล้วได้แต่ตึกก็แล้ว
แห้งล่ะ
อืม
โอ้ แห้งแบบดินแห้งแก่ได้เลย
บ่ฮู้คือกันบ่ได้ไปเบิ่ง
อ๋อ
แต่เห็นแล้วว่าเราเราตึกแล้ว ตึกเพิ่งสูบแล้ว
มีน้ำนิดๆ
แต่แต่ว่าน้องนั่นน้องนั่นไปเอียนหลายนะ แต่ไหน
หมดแล้วถ้าว่ามันแห้งแล้วแล้ว นี่ก็หลายนี่หูมันหลายเนี่ยตั้งกลางก็ได้
ย่า
ขอ
ได้แล้ววะ
บ่ใหญ่ มีคำดำผ้า
ไอ้อยู่นี่ เออก็สำนั่นละ
เดี๋ยว
อืม สำนี่ละป่า
ขึ้นน้ำแลน
อืม
โมเมนต์ตัวนี้ดอก
หมู
ให้มันโมเมนต์โมเมนต์ เพราะว่าโมเมนต์แม่นปลาคอกนะ
อืม
อ้วนจะเปย์ตัวนี้
อ้วนอยู่เลยป่า ตัวเดียวมันวะ
จังหวะ
โล แม่ปลาคอกแม่นี่เบิ่งจากลูกมัน เบิ่งจากลูกมันต้องเป็นโล
ฮะ
เบิ่งจากไพ่มันแม่นตัวนี้ไพ่
ว่าไม่ให้โมเรียน
บ่เรียนนั่นวะ
ผมเรียนไพ่บุ่มไปเลยเห็น เห็นหรอ สู้หนึ่งหนึ่ง เรียนหนึ่ง
เศร้าบ่พอแล้วอันวะ
สู้เหลืองมิดหลุดนะ เป็นเหลืองก็มิดหลุด
หึหึ ว้ายนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ นี่ท่านแล้ววะ
ทำกันหน่อยกันนิดนึง ส่วนส่วน
ปลาอ้วนยืนวะมันมีหญ้ามียุงเด้ มีหญ้ามียุงหลายนะ
นี่นะ
อืม เออมันไข่อยู่รุ่นนี่ อันปี ปีใดว่ามาเนี่ยมันจ่อย ช่อนไอช่อน อืม
กบไปเล่นนะ ดาเอาไป นี่
เออนั่นน่ะคือบัด ไปใส่ มันหมายกับหัวสุบน้ำฟังค่ะ
กินไหมครับ คืออยู่บ้าน ก็ ผมรับอยู่บ้าน กินกินน่ะคือหนังไข่อยู่ผมเจียน เจียนพวกมันกินกินบ่ได้ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ป่า
แม่นก็สิอยู่ฝั่งนี้ละมีปลาลูกคอกดิ ปลานิล
เล่นเลย
เลี้ยงรถ
เออเออได้ได้ได้ เล่น
เอาผู้เดียวครับเอายากเนี่ย
มันคือสองคนนี้
อีก
เขาคอออกจากห้อง
โอ้ย
ปวดปวดปวด
พุ่นเลียนไปแล้วพุ่น พุ่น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  บ่มันบ่ทันออกบ่หึคนละตัว คนละตัวบ่
โตตันไปแล้วผมจับ
บ่ว้าย
ตอนนั้นมัน
แสดงว่ามันหลายอยู่ตัวซั่น
โอ้เสียดายเป็นคนอ่ะช่วงนี้เด้เนาะ
เฮ้ย เป็นหยัง
อย่างน้ำมันแห้งก่อนตายเบิดก่อน
บ่แห้งดอกอยู่นี่
มันสิแห้งเนาะ
ฮ้อน
แพเต็มเลยนี่หน้าฝนมานี่
สิเข้าหน้าฝนละ
ไม่ใช่หรอก ถ้าหอดนี่ไปใส่กับผู้เห็น โอ้มันมันลงไปในห้อยเห็นแต่หางสีขึ้นมา มันข้าที่จับมันแล่นขึ้นมา มันยังซ้ำมันละ
นี่ก็พอดีซ้ำนี่
ทำจังได๋
รุ่นนี้หลายเบิ่งแน่ล่ะจักสิบแม่เบิ่งแน่ล่ะ อีเด่นบ่ลงว่ะ
บ่นะ
บ่ได้ไปง่ายเด้นี่
หมไปง่ายไปยังไปนั่งมานั่งถ่าเรื่องซื่อ ไปพุ่นก็ได้
หมดจนมุม อืม หมดจนมุมเลยเนาะ
มันบ่จนแล้ว
มันมันคือสองคน สองคนลัดไปแล้วมาแล่นต่ำทุบเลยเลย อันนี้ทุนตอบเหมือนกัน
เออโอ้ยลงเดี๋ยวบัดนี้
ลงที่ล่ะ
ต้องลงแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงก่อน มันต้องสองคนมันจังสิได้ปลา
หูดินไทย
ไง สมัครกล้วย โอ้มันก็พอดีแล่นแล้วมันแจนตัวนี้
หลายตัวอยู่ ปลาหลายตัวอยู่
เห็นอยู่ป่ะ
เห็น เรียนนกหรือไม่ รอดขาหลอดอย่างนี้ คอยงง งานที่ปิด เห็นบ่ โอ้โห
ใช่ล่ะ
โอ้โห
ตรงนี้อยู่
ไม่เจ็บดิ
คือว่ามันออก
มันหลายตัวที่มันอะไรอยู่นะ
คนละตัวตัวนั้น
นี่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 เห็นแล้วป่ะ
ไปหาตัวเลย ห้องแห้งนั้นแหปิด
เห็นหรอ
แค่รอดขาอย่างนี้
โอ้ตัวสำนันละ
มือซ้ำกันฮะ เห็นบ่
ยัง
เอา
เรียนแถวนี้ มันดินมันแก่น
มันหักหลาย มันเนี่ย
ใช่ล่ะ ปลาอะไรตกไป
หลายตัวอยู่นี่ฮะ ห้องเนาะ
โอ้ยปลามันหลายพอดีอยู่นี่นะ มันเคยผิดหวังน้องๆนี่นะ
บอกตรงว่าถ้าเป็นถ้าเป็นบ่มีปลาคนมาช็อตเอาทันแล้ว
เอ๊ะ น้องนี่บ่หลายกว่าน้องมันนี่เฮา
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวงมแห้งแหที่ปีน
หลายตัวลุง
เต้ย
ฮะ
ยังครับผม
บนออกวะ บ่ตีนตีน
ตีน
ไปวะเอ้าเศร้าพอคือบ่อยู่เห็นวะ ไปไว้เถอะวะ
หนูแดน โอ้ไปละ
ไปล่ะ
ออกระบบออกระบบกัน
บอกไปสุดเลยดินี่
โอ้ออกแล้วนี่ แต่มันออกนี่ มันตีนแหอยู่ มันเห็นแต่ถือหางมันจะไปทางไหน
อ๋อลูกแหแล้วก็ว่าปึ้งนั่นแหละ
มันหลายตัวอยู่ ปลาหลาย
แต่ว่าตัวนี้ใหญ่อยู่นี่ตัวปออยู่ อยู่ตีนอยู่ตีนอยู่ตีน นี่ ไปยังไปยังโอ้ เฮ้ยเถอะ โอ้ยขนาดงมสองคนเลยนี่
สองคนครับสองคน
เฮ้ย
ดินแกนครับจิกดินแหบ่ได้
โอ้
เห็นบ่
ปลาอะไร
เสียน้ำซี่ครับมาตึกน้ำซี่ น้องติดซี่
โอ้ยนายดิโอ้ยอยากอายดิ
เห็นบ่
อยากอายดิ
หมื่น
เห็นว่าบัตรฟรีก็เอาเนี่ยแม่
เห็นบ่
ปัว
บรรยากาศน้องก็ซ้ำบัวคุ้ยนี่ครับ
โอ้แต่แต่เศร้าเศร้าหนีแล้วเลยดิแต่เล่นน่ะแล้วเลย
อืมมันจะออกไปเทออกไปตายบ่โอ้มันออกตัว
ฮะ ฮะ
เรียบร้อย
มาแล้วหนึ่ง
มันออกตัวห้านี่
ฮะ
ครบท่าน
เอ้านอกแห
ไฟไหมฮะละ
โอ้เก่งถึงเว้ย ว่ากันเดี๋ยวออกมาปั๊บเลยเล่น หมุนออกเลย ปีนแหเลย
มามาได้หลายตัวใส่ไป นี่ลุง คือเจ้าบ่พอป่ะ
อืม
ฮะ
หมุน
หมุนไปใส่ดินแกนว่าซั่นนี่
เมื่อจิกตีนแหเนาะ
นี่บ่เลย
นี่ตัวพ่อตัวพ่ออยู่นี่มันใหญ่อยู่นี่ ไม่เสีย
ไปไป
พอแล้ว
แล้วแล้ว พูดปวดนี่ ไปเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จับแล้วครับจับแล้วจับแล้วปล่อย
เจ้าเรา ผู้หนึงเอาหัวผู้หนึงเอาหาง โอ้เศร้าถือกันยังบ่อยากจริงป่า
มึนเนาะ
โหดครับ
นี่
เออ
เออ
อืมไปว่า
ไอ้ว่ามีฝา
ไปว่าอุ้ยปลาปลานี่นะ
ไม่เหลือไหลแล่นออก
หลายอยู่แล้วรุ่นนี้
เออ
ส่งห้องแล้วครับส่ง
ต้มใส่ที่อะไรดี ฮะมันเข้ากันอยู่บ่
อยู่ อยู่บ่ดีนะ
ไอเดียมแกใส่ใบใบนั่นยังใส่ดีเนาะ อยู่แล้วบ่
คุณคุณคุณฟังบ่ไปปล่อยปล่อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นป่ะ
เอาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย
เอาแล้ว เออเห็นไงอยู่บ่
ผมหัวอยู่
อยู่ข้างนอกนี่นี่
ผมหัวแล้ว
เอาแล้วป่ะ
เอาแล้ว
อยู่ข้างนอกนี่นี่ เออ
มันนอนอยู่เคยหาเป็น
ฮะ
มันนอนอยู่นี่ตมอยู่
บอกแล้วบ่อยู่เทิงแหบ่อยู่นี่
อยู่ในแหนั่นแหละแต่ว่ามันออกมันเราออกเล่นไป มันออก
ให้มันวิดเด้อ โอ้ย
โอ้เต็มกล้อง
ไปที่ไหนแล้วมันจำหลุดมือ
เกียเกียยังจริงกันวะ
นี่เกียร์สอง
เอ้ย ไปลูกไป เรียกกระพื้นแม่งเว้ย
เนี่ยก็ไม่ต้องฟังครับ เนี่ยเนี่ยไปดี เออ บอด
โอ้เห็นวันสอนกบตรงนี้เนาะ
กินไปเถอะ กินน้ำนะกิน โอ้ยโยนแหลงโยนแหลงได้ละ แหพาดไปนั่น
เอ๊ะ
พาดลักไม่ไม่ เอาลูกแหพาดไปซึ่งฝา
นี่ผ่านนี่
พาดอยู่
ผู้แกน
มันรุ่นแล้วเป็นเหตุอะ
รุ่นด้วยกันเหรอวะ
มันคนคนหนึ่งนะ
ปลารุ่นด้วยกัน
คุณพ่อใช้ดิ มันจับปลา
เออ
จับปลาได้ยังไง มันสูดปลามัน
เมื่อแล้วบ่
รุดสมัน
อ๋อ เห็นบ่ แดนเย็นบ่
ไม่ว่ามัน
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้หลุดมือสับ
โอ้ยเสียนน้ำเซ
มือสับโอ้ย เอาเลย
เสียนน้ำเซกินปลาน้ำซี
มือดิ้นเดียวหลุดมือ
มันบ่พอกำมันบ่
หน่อย
เอ้าไปใส่
ปล่อยมันไป มันเร็วไว้ได้หอยเนี่ย บอกผม เป็นบวก
ไปอยู่แก่เก่าวะ แม่อยู่แก่ใดก็วนไปอยู่แก่เก่า
เฮ้ยเล่น
ได้ล่ะได้ล่ะ ได้ล่ะตัวมัน
พูดบอก
ตัวมันใหญ่ดอก แล่นว่างนี่ ดี แล่นลง ได้ไม่ใช่ล่ะ ต่ำอยู่อยู่อยู่ เออแล่นเร็วสิ แล่นออกได้จับปลาเลยดิ ได้จับปลาแล้ว อ่า ฮะ จุ๊บ
โอ้ยขี้ตม
ฮะ
โอ้ปลาเสียนเตะ
ไปอยู่แก่เก่าอีกว่ะ
บอกเป็นตัวนึง มันจะเป็นมัน
ตัวหน่อย
จริงมันไม่ดี โอ้ยหลอดแฮ
หลอดแฮโอ้หน่อยปานนั้นบ่
หลอดแฮยังถึง
เออมี
มือเถอะ หลอดแฮ
ตัวนี้บ่ปลาอยู่
อือ
ไล่มาใส่
มีตัวนี้
จังหวะ เส้นมีหลายตัวอยู่ดิ ไปแล้ว อยู่เห็นบ่วะ อยู่วะ เอ๊ะ บ่ไงอยู่วะโอ้ยตีนวะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตี
อยู่เหรอ แม่นอยู่วะ
จัง
โอ้นี่ดินี่โอ้ยโอ้นี่อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ยบ่นึงอยู่ตีนดิ
เดี๋ยว
อยู่ตีนเต้พี่
เอาหรอปะจับนี่
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เอออุ้ยพี่พี่พี่ลูกอยู่ตีนอยู่ตีนอยู่ตีนนี่นี่นี่อุ้ยตัวมันออกโอ้ยตัวนี้ นี่นี่เดี๋ยวละมันออกแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ย นะ เอ๊ะ เยอะเยอะ รอด
คอคือเหลืองเหลืองคอ
ตัวปไป ไปแล้ว แขนมาเฟียอยู่ แย่เก่าอยู่เนาะ
แม่เป็นลูกคอว่าจะมันนำหาลูกมัน จุดมุมอยู่นะ
เงิน
หมื่น
กูปูอยู่ มาไปกูแห้ง
แล้วคออยู่นี่มีแต่ท้องเหลืองเนาะ เลยหุ้ยมันมาดุ
น้ำน้ำนี่
เอา
ใช่ตัวใหญ่
ฮะ
เอาตัวใหญ่ดิ
เอาขึ้นเยอะขึ้นเลยดิ
ตัวเริ่มแรกแล้วว่าใหญ่ๆเนี่ยออกแฮนเนี่ย
ฮะ
เล่นออกมันใส่เล่นออก
ยักแล้วก็
โอ้
บ่ฮู้ว่าตัวเดียวกันบ่ เอานี่
มันไปหรอ
อู้ บ่ฮู้ว่าตัวเดียวกันบ่ อืม
เอาปลา
เดี๋ยวผมนั่นคือยังไงเดี๋ยวเสร็จ มีหลายตัวอยู่ตัวนี่ ฮะ ห่วย บาทหมื่น บาทสุดท้ายบาทสุดท้าย บัตรฟรี มื้อนี้ เอ้ เออแม่นอยู่ดอกนี่
เออ
เออยังมีว่าอยู่ เอาตัวขึ้นไปว่าแม่น
เป็นอะไรเป็นเดี๋ยวเลย
ย้อนรถย้อนรถ
ห่วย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 
นะ
ย้อนรถ
ฮะ
ยังมือกับมือมัน
สิขึ้นไปไสมันติเฮียเฮ้ยกลับก็บ่ถือทาง
เอามือกับมือมัน ข้ามมือ
ย้อนรถ
ข้ามมือมัน
ฮะ
ออกมาได้ ไม่
โอ้ยจะไปจับทางนั่น
อีกตัวนึงนี่
มาติดตายมาตายอัน มาตายบานสุดท้ายนะมึงเนาะพ่อแม่มึงครับ มาหุ้มมันเพิ่นมาหุ้มนำกันเด้ผลงานมื้อนี้ครับ
เอาไปรู้ว่า
บัตรฟรี สาเจ้าของครับโอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
โอ้
อ๋อเต้นออกเลย
มันเอาหมดตัวนี้
หลายเติบอยู่ครับได้หลายเติบอยู่
ฮะ โทรศัพท์อยู่ไหน
อ๋อว่าครับ
เนี่ย
เอาไอ้เด่น